ไหนใครอยากกรี๊ดอีก ไหนใครอยากกรี๊ดอ่ะกรี๊ดดังๆ ไหนใครอยากกรี๊ด ไหนแซมอยากกรี๊ดไหมเอาดังๆอู้อันนี้ดังจริง ไหนใครอยากกรี๊ดอีก เอาเอาเอากัปตันขอเสียงกัปตันหน่อยกัปตันเอาดังๆเอาดังๆเออไหนใครอีกเอาตั้มเอาดังๆเอาอุ้ยเมื่อกี้คนนี้สุดยอดเลยแซมขอมาอีกรอบแซมขอมาอีกรอบ อันนี้จริงๆเอาอินเตอร์อินเตอร์ โอ้อันนี้สุดยอดพอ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 อ่าปาน ยังอ่ะรัตนา โอเคไหนอาจารย์ โอ้ไหนใครดีสุดโอ้เสียงแซมนี่สุดยอดเลยน้องกรณ์ไหนขอเสียงน้องกรณ์หน่อย โอโอเคเลยโอ้โอ้ไหนไหนต้นน้ำ ต้นน้ำขอเสียงหน่อย อ่า ไหนเอาแอมขอเอาแอมหน่อย อ๋ออ้าอันนี้ร้องอ้าไหนไหนไหน อ้าอ่ะ ใครเอาเอาใหม่เอาใหม่เอาดีเอาใหม่เอาดีเอาใหม่ อ๋อเมื่อกี้ไม่ทันตั้งตัวเอาโมชิให้โอกาสโมชิเร็ว เอาดังๆโมชิ ไอ้นิดเดียวโอ้โหตบมือให้ตัวเองหน่อยโอ้